สวัสดี เราเป็นแมวส้มน้อยสุดน่ารัก ได้โปรดช่วยเราหน่อย เพื่อนเราโดนมนุษย์ใจร้ายจับตัวไป คำเตือนสำหรับเด็กน้อย อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ผมรู้นะครับ ทางจิตวิทยาใครๆก็อยากจะช่วยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ สุดน่ารักแบบนี้ แต่นี่มันไม่ใช่ร่างจริงของเขา ผมจะให้ดูร่างจริงของเขาเวลาเขาถอดชุด นี่เลย สิ่งที่คุณกำลังจะช่วย ไม่ใช่แมวตัวสีส้มนะครับ แต่เป็นคนแก่โรคจิตอายุ 50 ที่พร้อมจะฆ่าคุณยัดเครื่องซักผ้านะครับในชีวิตจริง แต่รู้อะไรไหมถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นตาแก่โรคจิตนะครับ แต่เจตนาของเขาเป็นเจตนาที่ดีเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนรวมถึงคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วย เราจะต้องมาช่วยเขาตามหาแมวนะครับในเกมเกมนี้ Play Cats Morphs Friend Rescue ดูมี story ด้วย รู้ไหมครับว่าตาแก่คนนั้นปลอมตัวเป็นแมวตัวไหน ใช่เป็นแมวตัวนี้ Oh my god ดู story สุดซึ้งใจไม่มีบทพูดไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ว้าว What the อันนี้มันใช่พวกมนุษย์ใจร้ายไหมวะ ไม่น่าใช่นะครับ คือพวกนี้เขาเป็นสัตว์นี่หว่า เอาเป็นว่าเพื่อนเรานั้นโดนจับตัวไปนะครับ แล้วก็มีปุ่มกด dislike ตรงนี้ทำไมกูไม่รู้เรื่องวะ ไม่ต้องกลัวไปหนูน้อย ตาแก่มาช่วยคุณแล้ว ใช่คุณผู้ชมนี่เป็นตาแก่ที่ปลอมตัวมานะครับ ตาแก่คนนี้ยอมที่จะแบบว่าคลานสี่ขาเลย จะได้แบบเนียนๆไง จะได้เหมือนสัตว์นะครับ กด E เพื่อเป็นการผลัก เพื่ออะไรเนี่ย ไหนดูดิเกมนี้เล่นยังไง โอ้ว้าวว้าวว้าวกด pick up เฮ้ย เราสามารถกด Q ได้มันคืออะไรคุณผู้ชม Q คือมันเป็นขี้เหรอ ขี้ของ Newbie 3.0 เป็นสายรุ้งด้วย บางทีเราอาจจะแบบว่าล่อให้พวกนี้เดินมาเหยียบนะครับ อยู่นิ่งๆก่อนนะมาช่วย โอ้ god กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเค อาจจะต้องขึ้นทางนั้นนะครับคุณผู้ชมครับงั้นผมจะช่วยแมวตัวนี้ก่อน ออกมาเลย แมวตัวแรกของฉัน โอริโอ ไหนดูดิ ผมช่วยโอริโอมาได้แล้ว <gasps> นี่ไงโอริโอ ผมสามารถกลายเป็นโอริโอได้ใช่ไหม นี่แป๊บนึงนะ กระโดดตรงนี้ <gasps> โอเค เรียบร้อย ถ้าผมจะผลักตรงนี้ไปโดนหัวมันได้ไหมวะ อี เอ้า ไม่เป็นไรเลยอะ ฮึบ ช่วยตัวต่อไปเลย เรียบร้อยผมได้ลูน่ามานะครับ แมวตัวนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย อีกตัวหนึ่ง แมว ได้ลัคกี้มาโหเหมือน Rainbow Dash อู้แป๊บหนึ่งใจเย็น เกือบไปละ E เรียบร้อย ได้ text มา แป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตเป็น Rainbow Dash ได้ไหม นี่ ผมจะขอเป็น Rainbow Dash แป๊บหนึ่งอันนี้ด้วยความสงสัยส่วนตัว ผมอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมนั้นเดินเข้าไปใกล้เจ้าหมอนี่ Hi เอ้า ไม่เป็นไรเลยเหรอ แล้วอย่างนี้จะมีเจ้าพวกนี้ไว้ทำไมอ่ะตัวต่อไป ได้สโมกกี้มานะครับกด E เพื่อเป็นการผลัก E เรียบร้อยเดี๋ยวตะกี้ที่ผมกินแอปเปิลไปแล้วใช่ไหมผมอยากจะรู้ถ้าผมขี้อัดตรงนั้นตรงที่มันเป็นทางเดินเจ้าหมอนี่จะ ทำอะไรหรือเปล่าอ่ะขี้ มึงนะมึงขอร้องช่วยเดินมาเหยียบหน่อยกูอยากเห็นมากเลย
Nope.
ไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมเราจะตามหาแมวตัวต่อไปก่อนเลย ได้กุญแจมาเฮ้ยแมวต่อไปสวยหรือเปล่าได้ฟ็อกซ์มา สวยอยู่สวยอยู่แล้วตรงนี้โอ้
How are you?
โอ้ my god โอ้คนนี้มันมีการไล่จับเราด้วยแล้วทำไมตะกี้มันไม่ไล่จับเราแป๊บนึงกด F ก่อน เป็นกล่องแบบแอบเนียนๆไง เนียนๆกระโดดกระโดดกระโดด ส่วนอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะผลักใส่หัวแม่งเลยเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงนะเราต้องกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหมเราถึงจะเอาแมวตัวนี้ได้ เรียบร้อย easy easy โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าชื่อมันเป็นสีเขียว Hero Oreo งั้นลงไปด้านล่างอ่ะโอเคเพราะว่าเรานั้นมีกุญแจคุณผู้ชมครับโอ้โหเกือบไปแล้วไอ้ Rainbow Key นี่คืออะไรวะน่าจะเปิดได้ทุกประตูนะครับช่วยแมวก่อน เบลล่าทริกฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเจ้าพวกนี้เนี่ยโง่ใช้ได้เลยนะเนี่ยหาแมวได้แบบ easy astro
Psych!
มึงเจอวิชาโกงกูนี่กูมองจากด้านบน <laughs> มองจากด้านบนเลย ผมได้เป็นตัวนักสืบมานะครับนี่ตรงนี้มีปุ่มนะครับเรากดตามปุ่มตรงนี้โอ้ยเราโดนเลยวะไอ้หนูนี่มันกัดกูเหรอแกหรือเปล่า ทำไมเลือดผมสีแดงวะปัดซบจริงๆเลย
万華鏡写輪眼。
What What the heck is that? แป๊บนึงเราผมไม่ต้องเติมซื้อ catnip คุณผู้ชมครับซื้อกัญชาแมวทำให้เรานั้น speedrun ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมอาหารคูณ2เป็นเวลา20นาทีเยี่ยมไปเลยนะครับเราจะได้ขี้ได้บ่อยกว่าเดิม อ่ะจัดไปนี่คืออะไรวะเนี่ย smelly poop คือแบบขี้เหม็นกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอผมว่าจริงๆขี้แมวนี่ก็เหม็นโคตรๆแล้วนะครับจากใจคนเลี้ยงแมว โอเคซื้อไปก็ได้ส่วนอันนี้โอเคจะสามารถเติมเลือดได้นะครับถ้าเกิดเราไปนอนตรงนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อ เอาละเรามาแล้วว่าแต่อันนี้คืออะไร กระโดดกด E ตรงนี้ ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับโอ้ยเจ็บเอาว่าเป็นออบบี้ผสมไปด้วย ไหนดูดิมีกี่ตัวแล้ววะ 13/141 โอ้โหเหนื่อยเลยนะเนี่ยผมเป็นตัวไหนดีวะเป็นตัวนี้เพิ่งได้มาล่าสุดเลยแล้วทำไมมันมีกลิ่นอันนี้โผล่มาด้วยวะมันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันเป็นเขียวๆอ่ะ อุ้ย Jokester นี่ตัวนี้เท่จังโอเคผมเป็น Jokester ดีกว่าโอ้ย ขอโทษ
ごめんなさい。
<laughs> กูแม่งแบบชอบโดนอะไรแบบนี้ตลอดเลยเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนนะครับ Hey guys เราอยู่นี่ อีฮิฮิกด E ก่อน ผมอยากจะเห็นแบบสภาพตอนที่ มันเหม็นขี้เราอะเฮ้ย Hi โอ้ มีตัวนั้นหนึ่งตัวให้เราเอาตั้งตัวหนึ่งเนี่ย เปิดดูหน่อย ออกฟอร์ดเหรอ <laughs> เป็นตัวออกฟอร์ดนี่ปลากลัวเกมนี้ถือว่าสร้างสรรค์นะครับคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสร้างสรรค์เลยทีเดียว เปิดหน่อย วู้ Princess Butterfly นี่กูจะเปลี่ยนมันว่าได้แล้วเนี่ยอยู่ไหนวะนั่นละ กดมาตรงนี้ตรงนี้กด E เรียบร้อย Samurai Cat เอ้ยตัวนี้ก็เท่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 นะเท่นะกด E เฮ้ยผมไปชั้น2ได้เลยเหรอวะ <laughs> ชั้นแรกมี56ตัวกูหาเจอ18ตัวถ้วนโอเคนะครับกูไม่แคร์นะครับแค่ไหนแค่นั้นเว้ย
โอเค
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เอาทำไมมันสลบวะหรือว่ากลิ่นตัวผมแรงตรงนี้ มีหรือเปล่าใช่มี แอบเนียนเลยนะมึง ได้ pepper มา ตรงนี้กด โอ้เป็น puzzle เหมือนเราต้องเอาอะไรสักอย่างมาแบบยันไว้ตรงนี้เว้ย แป๊บนึงนะ ขอเอาตัวนี้ก่อน ผมจะค่อยๆผลักอันนี้ไปเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเท่จังเลยอ่ะอู้ไม แมวกันดั้มแมวเลโก้เฮ้ยเจ๋งผมชอบ ผมชอบแบบลายแมวแบบนี้มากเดี๋ยวผมดูก่อน มีหนึ่งอัน DJ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ห้องนี้มันมีกี่ประตูวะเฮ้ย ผมมีกุญแจ เจ๋ง นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ต้องเล่นปลากลัวตรงนี้เปิดแล้วก็มาตรงนี้ มันเชื่อมต่อกับด้านหลังตรงนี้โอเคโอเค Cat in Black มี R Gaming หาย กระโดดเอา โอ้ แมวแบบพลทหาร ส่วนอันนี้เราต้องทำยังไงดีเราต้องผลักไปนะคุณผู้ชม เราถึงจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้ โอเค Gaming skill Gaming skill look at that gaming skill เก่งเกิน pick up เป็นเชอรี่โอเคเจอแมวฟรีตัวหนึ่ง เปิดได้เนสซี่มา โอ้ตรงนี้มึงแอบเนียนๆมาคราวนี้ได้ละ ฮึบ วู ฟูเรียปารูด้าเดี๋ยวแป๊บนึงมันตัวอะไรอ่ะดูหน่อยมันแมวในเวอร์ชันหน้ากากเสือเหรอ ใช่ผมว่าใช่ Gaming skill what แต่ผมเชื่อนะครับเกมนี้ห้องส่วนใหญ่มันจะเชื่อมกันเว้ยอยู่ที่ว่าเรานั้นจะหาเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอาละงั้นเราไปอีกห้องหนึ่งก่อน ตรงนี้มันมีแอปเปิลนะ แอปเปิลโอเค Hi ตรงนี้มีบัวกระโดดกระโดดเรียบร้อย ได้เชสเตอร์มาเฮ้ยสวยนะสีมันสวยดิเอาอีกละมีบัว โอเคเดี๋ยวมึงหลอกกูตรงนี้ก็มี จัดไปเป็นแมวแบบด็อกเตอร์อึบกระโดด no ไอเราก็นึกว่ามันจะได้ใจร้อนไปหน่อย เรียบร้อยปุ๊บ เรียบร้อยจุยซี่คุณผู้ชมอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ map มันใหญ่มากเว้ยแต่ผมเชื่อว่ายังไงยังไงมันก็ต้องเชื่อมกันอะ เราหาทางเปิดตรงนี้ก่อน ตรงหนึ่งเรากินแอปเปิล ตรงนี้เจออีกกล่องหนึ่งถ้าผมทำการขี้แตกเลยล่ะ เฮ้ยไม่ต้องขี้ละมันสลบไปแล้วกู ขี้อัด <laughs> ชื่นใจ ผมควรที่จะหาอะไรมาวางแปะไว้ตรงนี้เว้ย แล้ว item นั้นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้กูกดผิดโอเค E nice โอเคไปด้านหลังตรงนี้ ไอ้ เรียบร้อยแมวฟรี yes ฮอปปี้เฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยโอเคผมกลายเป็นฮอปปี้เรียบร้อยเห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้แต่ขี้โคตรเหม็นเลยนะครับขี้เหม็นมาก What the heck นี่คืออะไรเนี่ยเป็นรูปแมว เครื่องหมายคำถาม What โอ้ แมวฟรีเหรอ โอ้แคทบอทเท่จัง แมวฟรีอีกตัวหนึ่ง ฮึบ ดูดิ S ได้ S มาคุณผู้ชมกดปุ่มตรงนี้ เรียบร้อย ได้สปาร์ตันมา แมวสปาร์ตัน แล้วตรงนี้เหมือนเราต้องผลักไปผลัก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  เพื่อเป็นการเปิดประตูตรงนี้ ถามว่าเริ่มเห็นทางเชื่อมหรือยังยังนะครับยังเลย งงได้ใจจริงๆเลยว่ะ กด E ตรงนี้แล้วก็เปิดประตูตรงนี้ ถามว่าเราเคยมาหรือยังก็ยังไม่เคยมาอยู่ดีเอ๊ะทำไมมันงงยังวะงงแบบไม่ไหวแล้ว เปิด จีสโมตรงนี้ต้องใช้ลูกบอลนะครับตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีเขียวเว้ย เอาละลูกบอล E กด E ผลักไปE E เปิดหนึ่งข้างละแสดงว่ามันต้องให้เราเปิดสองข้างนะครับมันต้องให้เราเปิดอีกข้างหนึ่งด้วย เอาใหม่โอ้โอตรงนี้แอบซ่อนเอาไว้แหมเนียนเลยนะคุณ เนียนเลยมังกี้ ฮึบ แล้วตรงนี้ก็ต้องเปิด ปุ่ม อ่ะกระโดดมาตรงนี้กูเจอแล้วกุญแจสีเขียวแต่มึงให้กูเล่นอะไรวะเนี่ย ไม่งงชิบหายแล้วเนี่ยอีถือว่าเป็นการเปิด ตรงนี้เพื่อเป็นการเอากุญแจเขียวใช่ไหม เรานั้นก็เอากุญแจเขียวพร้อมกับล่าแมวตัวนี้ไปด้วย เหนียวชาดอผมมองว่าตรงนี้มันต้องเชื่อมกับที่ไหนสักที่หนึ่ง เชื่อมกับทางด้านนอกตรงนี้ ซึ่งกูมองไม่เห็นตรงนี้ด้วย ฟลามิงโก้ แล้วใช้กุญแจเขียวเปิดตรงนี้ yes แล้วปลากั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 วอีปลากัว มีหนึ่งตัวฮึบแกสลบไปซะ อีได้อยู่ได้อยู่ P B N J เอ้า แป๊บนึงมันเชื่อมตรงนี้ และตรงนี้มันเป็นตรงไหนวะเนี่ยโอเคผมจำได้แล้วตรงนี้ใช่ตรงนี้มันเป็นตรงที่ ผมเคยมานะครับแล้วกูต้องไปตรงไหนต่อ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละเอาเป็นว่าเป้าหมายของเราตอนนี้นะครับก็คือการตามหากุญแจสีแดงเว้ย นะครับตอนนี้ผมเดินกลับทางด้านหลังมาแต่กุญแจสีแดงอยู่ไหนอะเหรอเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม กุญแจสีแดงอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ไง
Hold up.
แม่เจ้าจู่ๆก็แบบเปิดประตูได้งง
Wait a minute.
งงเหมือนกันนะเนี่ยผ่านด่านแล้ว ฟลอร์3คุณผู้ชมเอาจริงดิคือเป้าหมายหลักๆคือมันให้เราตามหากุญแจสีแดงเว้ยโอ้ LC Pastel ทำไมตัวผมมันรู้สึกอืดๆวะก็ว่าบูทมันหมดนี่เอง มาตรงนี้ดูก่อน แม่งเอ้ย yes ฟลอร์3แล้ว โอเคคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมหาเจอทั้งหมด46ตัวจาก141ตัวโดยส่วนตัวผมพอใจแล้วนี่น่าจะเป็นเกมแนวหาของเกมแนวหา morph นะครับที่เรียกได้ว่าสร้างสรรค์ใช้ได้เลยและสุดท้ายนี้ผมไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณนะครับตาลุงอายุ50คนนี้ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นฆาตกรโรคจิตในชีวิตจริงแต่ก็อยากให้รู้ไว้ว่าเขานั้นฆ่าแต่คนนะครับแต่ไม่ฆ่าแมวเขานั้นรักแมว guys อย่างน้อยๆก็ยังมีข้อดีไง